ของฝากเยอะ เพจจากอ่า Made in Thailand นะครับ เป็น Fresh
มาจาก เอ่อ ไหนว่า จากเมืองไทย
นี่ Made in Thailand นะครับ
เฮ้
Product of Thailand อันนี้เราซื้อมาประมาณกี่ภูเอ่ย
มีอยู่สองภูโง่ๆ
สองภูนะครับ รู้ไหมฮะราคาเท่าไหร่
ทำงานครึ่งวัน แล้วไม่บอกดีกว่า <laughs> เท่าไหร่เราบอกไปเลยว่าทำงานครึ่งวันเราถึงจะได้ทุเรียนโง่ๆกล่องนี้กล่องหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นทุเรียนสดนะอันนี้ อันนี้ อันนี้นำเข้ามาสดนะฮะ
ใช่ ใช่ ทุเรียนสดไม่ได้แช่แข็ง
อันนี้เพื่อนสั่งมาจากโอ๊กแลนด์นะฮะเพื่อนสั่งมาให้ คือเหมือนกับว่าแชร์แชร์กันรวมๆกันสั่งเยอะๆ แล้วก็สั่งมาทีเดียว แล้วก็เขาจะได้แพ็คมาให้ทีเดียวแล้วก็หารหารกันนะครับ ก็จะเป็น
นี่จะกินยันกล่องพลาสติก
อ่ะเฉลยราคาเลย เฉลยราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่เอาเดี๋ยวแม่รู้
ไม่เฉลยเฉลยเลย <laughs> ยังไงก็รู้
เดี๋ยวแม่รู้เดี๋ยวโดนแม่ด่า
ไม่เป็นไรนะก็ปีปีละครั้งไม่เป็นไรฮะ ไม่ยากครับ
บ่อยกว่านี้ก็ได้นะ ไม่ต้องปีละครั้ง
อ่า อ่า มันมันถ้ามันราคาต่ำกว่านี้ก็จะซื้อให้อยู่ อันนี้ราคามันค่อนข้างจะสูงเกินไป
อ๋อก็
เฉลยครับราคา
ห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญดอลลาร์ New Zealand นะครับตีประมาณ
ห้าสิบเหรียญก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพัน
สิบบาท ยี่สิบสอง
ห้าสองสิบเนี่ย
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้า
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะ คิดเครื่องเลขกัน
ยี่สิบ
ตอนนี้ rate ยี่สิบสองจุดเจ็ดนะฮะ ราคาหนึ่งดอลลาร์ New Zealand นะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสองภูนะฮะ เป็นแพ็กเกจจากอ่า Made in Thailand นะครับ เป็น Fresh Durian นะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ ก็จะมีเบอร์โทรมีอะไรอันนี้อยู่ในเพจที่เขาโฆษณาหรือเพื่อนๆเคยสั่งมาแล้วชุดหนึ่งตอนนู้นนานแล้ว
กินเมืองไทย
อันนี้เขานำเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะ
กินเมืองไทยได้
กินหอมมาก
ประมาณ หลายลูกอะ
ได้เยอะ ได้เยอะ
พันกว่านะ หลายลูกอะ
อ่า อ่า ก็ประมาณโลละแปดสิบมั้งบ้านเรา โลร้อย ร้อยยี่สิบอีก
บ้านเราโลละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
เออร้อยยี่สิบ อ่า โลร้อยสิบก็
นี่ไม่รู้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหมอน
กินได้เป็นลูกอะฮะ ลูกสองลูกอะ
อันนี้น่าจะเป็นหมอนเพราะมันเหลืองซีดๆถ้าจะเป็นชะนีน่าจะเป็นเหลืองเข้ม
อ่า ใช่อันนี้ อันนี้เหมือนทุเรียนแก่ แก่แบบแข็งๆนะฮะ แล้วก็ก็ตัดใส่แพ็กเกจแล้วก็ส่งมา ก็มาถึงนี่ก็พอดี สุกพอดีนะ จะนิ่มพอดี
ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ
ออกกลิ่นหอม
ปลูกทุเรียนแล้วทำแบบนี้ขายส่งต่างประเทศ
ๆอ่า จะได้เงินดีนะฮะ
ใช่
อ่ะลองแกะดูหน่อยผมอยากดูเนื้อนะฮะ ขอแกะ
เอา
แกะอยากดูเนื้อแป๊บนึงว่าเนื้อนิ่มหรือเนื้อแข็ง
น่าจะกำลังกินอ่ะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าเนื้อเนื้อมันเป็นยังไง
เอาเก็บไว้ดมก่อน
อ่า เดี๋ยวเราอ่ะ
เราจนใกล้ๆเน่าค่อยกิน
นะฮะ
ของเขาดีจริงๆว่ะ
โอ้กำลังดีนะฮะนี่นี่นี่เนื้อแบบกรุบๆนะฮะเนื้อกรุบโอ้อันนี้แข็ง
อ่อนเนาะ นี่อันนี้นิ่ม
อันนี้นิ่มอ่าอันนี้เนื้อกำลังกินนะฮะนี่โอ้อร่อยกำลังแบบว่าเขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกสุกแก่นะฮะผ่าออกมานี่จะเป็นเนื้ออย่างนี้
กำลังกิน
อ่า
อย่าจิ้มมาก
น้ำตาล นะเขาเรียกแป้งแป้งแป้งถึงนะฮะอันนี้คือทุเรียนแก่จริงๆนะฮะนี่ถัดมาโอ้ใช้ได้ใช้ได้
แล้วเก็บไว้ดมก่อน ยังไม่ให้กิน
ขอสักชิ้นหนึ่งไม่ได้นะ
ไม่ได้ หวง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกินเราค่อยรีวิวกันทีโอเคไหม
เอาไปนอนกอดก่อน
กินแล้วค่อยรีวิวทีโอเคไหม
เอาไว้ดมก่อนหนึ่งคืน เดี๋ยวไปไว้ในห้องนอน
เดี๋ยวส่งให้แม่ดู <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราตอนกินเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวชิ้นอันนี้ก็อยู่ประมาณ
เดี๋ยวเข้าไป
เอ่อ
ดึกแล้ว
สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว ดึกแล้ว
แล้วอร่อยยัง
กินเข้าไปเดี๋ยวร้อนใน เขากำลังหาอะไรอยู่
เรียนจริงๆด้วยกลิ่นโค้งทุเรียน
อืม อืมหอมเชียว ครับวันนี้วัน ตอนเช้าพัทลีก็อดใจไม่ไหวนะครับ
ไม่กินข้าว
อันนี้เป็นครัวซองเมื่อคืนเพื่อนเอามาให้จากควีนทาว มาจากร้าน เฟิร์กเบอร์เกอร์นี่ครับควีนทาว <coughs> อ่ะ
หอมจังเลย
หอมจังเลยครับ ขออันน้อยๆอันหนึ่ง
รักผัวมากให้ผัวอันเล็ก
<laughs> โอ้นี่ครับ
เพิ่งแปลงฟันมามันจะอร่อยนะ
ทุเรียน หมอนทอง ขมปากดีเหนื่อย
น่าจะขมแล้วล่ะเนี่ยดูจาก
เออพอเริ่มเริ่มนี่แล้วเริ่ม
จากไอเนี่ย
เริ่มแฉะแล้ว
อืม
เพราะว่ามันกว่าจะส่งถึงเราก็หลายวันเหมือนกันสองวันสามวัน
อันน่ะถูกกว่าค่าตั๋วบินกับบินเมืองไทย
ครับ หมดพัตลีก็จะทานแล้วนะครับ
ให้ตากล้องก่อน
แม่เจ้า ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เม็ดเล็ก <laughs>
ทุเรียนจริงๆครับ หอม หวาน ขนาดแปรงฟันยังไม่รู้สึกเลยนะครับยังรู้สึกคือทุเรียน เน้นๆอร่อยมาก
ข้าวยังไม่กินนะกินเรียนก่อน
ๆนี่ครับ หมอนทองจริงๆนะนี่ เดี๋ยวขอเม็ดไว้
เอาทำไม
ปลูก <laughs> ลองดู
จะขึ้นเหรอวะ
อย่างน้อยก็ได้ลองมา
อืม
อืม อืม
เมื่อไหร่โควิดจะหมดไปจากโลกเราวะที เราอยากกลับบ้าน
หวานครับหอม
เรากินกันหมดแค่ภูเดียวก็พอเนาะ
อือหือ
เราเก็บไปกินวันอื่นมั่ง
ครึ่งพูนี้ก็ยี่สิบห้าเหรียญ พูหนึ่งเขาเรียกพูหนึ่ง
อืมภูหนึ่ง เฮ้ยคิดถึงบ้านจังเลย
อืม
เราจำได้ว่าก่อนมาเรากินคนเดียวเลยลูกหนึ่งครั้งเดียวลูกหนึ่งเลย
อืม
เอาคุณตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดไปแช่น้ำครับ ชงน้ำดื่ม
เอางั้นเลย
อืม
อันนี้แม่บอกมา เมื่อคืนคุยกับแม่
แม่บอกว่า กินก็ไปเถอะ ตายไปเดี๋ยวก็ไม่ได้กินไอ้ก็จริงไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้โควิดแม่งนัวเนียไปหมดเลย
อืม เต็มโลกไปหมด
น้ำท่วมไฟไหม้อะไรก็ไม่รู้ New Zealand ก็จะภูเขาไฟระเบิดกับเขาหรือเปล่าวะ
อย่าพูดสิ อ๋อ
พอแล้ว
อร่อยครับ ดูนี่ครับ เต็มปากเต็มคำ หวานหอม สมราคาครับ ทุเรียนหมอนทอง Made in Thailand
แอบติดขมหน่อยหน่อย
Product of Thailand นะครับ ไม่ขมนะ ถือว่าโอเคเลย นี่แหละทุเรียน
ขม ขมหน่อยหน่อย
ทุเรียนแก่ เนื้อแป้งสวย เนื้อแป้งดี หอม
จะไปปลูกที่เมืองไทยสักสองต้นนะปลูกกินเอง
ปกติมันจะเป็น ทุเรียนอ่อนส่วนมากอะมาเนี้ย
ถ้าเป็นในลูกก็เป็นทุเรียนอ่อน ไม่เคยได้กินดีสักที เคยตัดใจซื้อทีหนึ่งเก้าสิบกว่าเหรียญนะตอนนั้น
อืมเก้าสิบเกือบร้อยเหรียญ
เหรียญละยี่สิบสี่อ่ะ <laughs> เก้าสิบเก้าสิบหกเหรียญน่ะ <coughs> แล้วแม่งได้ทุเรียนอ่อนมา อารมณ์เสีย พอแล้ว
อืม โอเค
มือเมือกมาก
อย่าลืมติดตามช่องของเรานะครับ บายบาย
ชิง